นำตัวนึงนะครับผมมีรายนามนะครับครับ
ครับ
ครับผม สันติรัฐ ไชยโยนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนขัตติยวงศานะครับวันนี้มาเยือนสุวรรณพิษนะครับ
ครับผม
ได้รับการต้อนรับอย่างดี
ครับ
นะครับด้วยมิตรภาพนะครับแล้วก็กองเชียร์ที่มี พลังงานยิ่งใหญ่นะครับให้ลูกๆของพวกเราได้แสดงออกในวันนี้นะครับขอบคุณพี่บุญภพ ภูมิยะวันนี้นะครับมีโอกาสจาก ทางร้อยเอ็ดขัตติยะนะครับทางร้อยเอ็ด
ขัตติยะ โอเคครับโอเคได้เลยครับโอเค
ครับผมครับผมขอบคุณครับครับครับ
ครับครับนี่
ครับท่านต่อไปครับ
ต่อไป
ให้สัมภาษณ์หนุนกล้อง
สบายนิดนึงครับเนี่ย
สุดยอดนะครับ วันนี้เป็นกิจกรรมที่ดีมากของสพม.27เรานะครับ แล้วก็วันนี้เป็นการแข่งขันที่สุดยอดนะครับ เสมอ 2-2 ยอดเยี่ยมทั้ง 2 ทีมนะครับ ทั้ง สารแล้วก็ขัตติยวงศาครับผม
แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
แนะนำตัวหน่อย
วิสุทธิ์สุรทอง การโค้ชตัววิทยาครับผม
ท่านต่อไปครับท่านต่อไปครับท่านต่อไปไม่เป็นไรครับผม
เชิญ พี่ใหญ่ครับ
โอเค มากลับมาพูดคุยกับ กัน ใน ว่าการ ต่อไปครับ อยากให้พูด นะครับผู้อำนวยการครับ
ครับสำหรับเกมในวันนี้นะครับก็เกมที่สุดมันนะครับมันจริงๆนะครับ
ท่านเดี๋ยวผมถือให้
นะเป็นเกมที่สุดมัน
เดี๋ยวจะ
ซึ่ง
มันจะดังไหมโอเค
ก็ เป็นการมาเยือนของขัตติยวงศาซึ่งเป็นทีมนำเป็นทีมของจ่าฝูงนะฮะแต่ก็ สภาพการแข่งขันนะครับที่เราเห็นนี่ วันนี้เล่นดีทั้งสองทีมครับเล่นดีทั้งสองทีมนะฮะซึ่งส่วนภูมิพิทยาไพศาลเอง พัฒนาขึ้นมาอีกในระดับหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นความร่วมมือนะครับของครูบุคลากรและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางครูพละศึกษานะและที่สำคัญนะครับที่เป็นกำลังที่สำคัญก็คือทางด้านหลังนะครับ กองเชียร์ ที่เราขนนักเรียนลงมาทั้งโรงเรียนเลยครับวันนี้นะฮะก็ต้องจริงแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับทางผู้ในการสำนักเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 27 นะครับที่มีกิจกรรมดีๆเหล่านี้ให้ลูกๆนักเรียนนะครับเพราะว่าถ้าไม่ ครับ คงจะไม่เจอภาพแบบนี้และก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมศักยภาพของนักเรียนทางด้านฟุตบอลด้วยนะครับก็คิดว่า ในอนาคตนี่นะครับฟุตบอลร้อยเอ็ดของเราเนี่ยนะครับเฟื่องฟูแน่นอนนะครับเฟื่องฟูแน่นอนนะฮะเราสามารถเราโรงเรียนมัธยมศึกษาเอง ยินดี หนุน เพราะกิจกรรมดีๆอย่างนี้
ครับผมก็นี่ก็คือผู้บริหารที่มีใจรักแล้วก็ส่งเสริมโอกาสให้กับน้องๆที่มีเวทีในการแข่งขันฟุตบอลนะครับยังไงยังสพม ที่จัดกิจกรรมครั้งนี้ขึ้น
ครับผมครับ
ถือว่าเป็นฟุตบอลลีกครั้งแรกของจังหวัดร้อยเอ็ดเลยนะครับที่มีการ เยือนแบบนี้ทำให้น้องๆได้ออกมาแข่งขันกันถึงต่างอำเภอแล้วก็ยังเป็นเวทีพัฒนาศักยภาพวงการฟุตบอลร้อยเอ็ดของเราด้วยยังไงขอขอบคุณผู้บริหารทุกท่านแล้วก็ผู้อำนวยการสพมที่จัดกิจกรรมครั้งนี้แล้วก็ส่งเสริมวงการฟุตบอลกันยังไงวันนี้เราต้อง มาให้ ผม ก็เดี๋ยวคู่หนึ่งเราจะทิ้งท้ายบรรยากาศที่สนามแห่งนี้ สุวรรณภูมิพิทยา ที่มีบรรยากาศ ค่อนข้างที่จะบอกได้เลยว่าเป็นมนต์ขลัง นี่นะครับก็จะมีน้องๆนะครับที่กำลัง อยู่บนอัฒจันทร์ สีรวมไปถึง ฟุตบอลในนัด สุวรรณภูมิพิทยาไพศาลโอกาสของทีมงานคนนิยมฟุตบอลร้อยเอ็ดจะเข้ามาถ่ายทอดในครั้งต่อไปหรือจะเป็นสนามแห่งใดตามให้ดีครับสำหรับวันนี้ต้องจากลาทุกท่านไปแล้วครับชมบรรยากาศที่สนามครับขอบคุณครับ